สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูการปักนะคะ ในส่วนของใบแล้วก็ดอกนะคะ อันนี้นะคะจะใช้ไหมใบนะคะ จะใช้ไหม6เส้นนะคะ เริ่มจากตรงนี้นะคะ ปักขึ้นมานะคะ ค่ะ แล้วเฉียงไปทางซ้ายมือของเรานะคะ แล้วก็เฉียงลงมาทางขวามือค่ะ นี่ค่ะ ดึงไหมเลยค่ะ เหมือนเดิมนะคะ เฉียงไปทางซ้ายก่อนค่ะ แล้วก็เฉียงมาทางขวา ซ้ายค่ะ แล้วก็ขวาแบบนี้นะคะ ให้เราปักใบก่อนนะคะ แล้วจากนั้นค่อยไปปักในส่วนของดอกนะคะ นี่ก็เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ปักลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ ต่อไปเรามาดูในการปักดอกนะคะ ให้เราทำสัญลักษณ์2ขีดนะคะ ก็คือขีดล่างนะคะ กับขีดบนนะคะ นะคะ ปักขึ้นมาเนี่ยนะคะ เราจะทำสัญลักษณ์2ขีดนะคะ ทำสัญลักษณ์แบบนี้ก่อนนะคะ ขีดที่1 ขีดที่2นะคะ หลังจากนั้นเราก็ปักขึ้นมาทางขวามือค่ะ ปักขึ้นมาทางขวามือนะคะ แล้วให้เราขึ้นไปด้านบนนี้นะคะ นี่ค่ะ ไปด้านบนก่อนนะคะ จากนั้นก็ลงมาด้านล่างนะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็จะได้1รอบแล้วนะคะ เราจะทำแบบนี้5รอบนะคะ นี่รอบที่2ค่ะ รอบที่2นะคะ ต่อไปรอบที่3ค่ะ ต่อไปรอบที่4ค่ะ และรอบสุดท้ายนะคะ รอบที่5ค่ะ เสร็จแล้วก็ปักลงไปตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะเรียบร้อยค่ะเดี๋ยวมาดูอีกรอบหนึ่งนะคะ ให้เราทำสัญลักษณ์2ขีดนะคะ ทำขีดล่างก่อนนะคะ แล้วก็ขีดบนค่ะ จากนั้นก็ปักขึ้นมาทาง ขวามือนะคะ นี่ค่ะ5รอบนะคะ ค่ะรอบที่1นะคะ2ค่ะ3ค่ะ4ค่ะแล้วก็รอบสุดท้ายค่ะ นี่นะคะรอบที่5เราก็ปักลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะเสร็จแล้ว วาดวงกลมนะคะว่าเราจะเอาขนาดประมาณไหนนะคะ ลายเสื้อตัวนี้นะคะพี่ก็จะเอาลายวงที่2นี้นะคะเราก็วาดวงไปค่ะ แล้วเราก็ขีด เครื่องหมายตามเส้นนี้ได้เลยนะคะ จากนั้นเราก็ตีเส้น แนวตรงค่ะ แนวตั้งแล้วก็ แนวนอนแบบนี้นะคะ จากนั้น เราก็จะปักลายดอกมะลินะคะ เราจะทำขีดตรงนี้เนาะแล้วก็ ด้านบน ตรงนี้แล้วก็ด้านบนนะคะ นี่นะคะ ด้านบน นี่นะคะทำสัญลักษณ์ แบบนี้นะคะอันนี้เราก็จะหมุน5รอบเนาะ2 3 4 5นี่นะคะ อันนี้5รอบนะคะ แต่ว่าให้เราปักในส่วนของใบก่อนนะคะ นี่ค่ะ ให้เราเริ่มจากการที่ปักใบก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็คือแบบปักผ้าของเรานะคะ ออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ให้เริ่มจากปักใบก่อนนะคะ ใบนี้นะคะ ช่องแรกนะคะ จะใช้ ใบนะคะ จะใช้ อันแรก4เส้นนะคะ แล้วก็แถวที่2เนี่ยจะใช้6เส้นนะคะ แล้วก็ ในส่วนของตัวดอกนะคะ แถวแรกมันจะเล็กกว่านะคะ จะใช้ไหมนะคะ ไหม6เส้นนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวดอกที่มันใหญ่เนี่ยจะใช้ไหม8เส้นนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็คือความแตกต่าง ระหว่าง ดอกเล็กกับดอกใหญ่นะคะ